ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนต่อรองนะครับ สวิตช์กระจกนะครับ ขึ้นลงนะครับ ของรถ โตโยต้านะครับ ก็มาต่อเลยนะครับว่าไฟตัวไหนเข้านะครับ สวิตช์ตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์แปลงนะครับ ของสวิตช์ห้าขานะครับ ก็มาต่อดูแล้วก็ลองดูนะครับไม่ได้ผมต่อลองแล้วนะครับ มาไล่สายไฟดูนะครับ สายไฟที่ผมต่อนะครับ เส้นหลักกลางสุดนะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่ครับ ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าอยู่ในรถนะครับ แล้วก็สีชมพูสองเส้นนี้ครับ ที่อยู่ติดกันเนี่ย สองเส้นนี้เป็นสายดินแช่นะครับ ดินแช่หรือกาวแช่นะครับ แล้วก็เส้นสีส้มนี้ออกไปหามอเตอร์ครับ ต่อเข้าเลยครับ ฝั่งไหนก็ได้ครับ แล้วก็เส้นสีเทานี่ครับ เทาขาวๆนะครับ ที่อยู่ริมสุดฝั่งนี้ครับ ออกไปหามอเตอร์เหมือนกันครับ แล้วก็ทำเวลาเราต่อครบปุ๊บมันมันจะมีไฟไฟโชว์นะไฟเห็นปะไฟแดงๆโชว์ แล้วก็เวลาเรากดใช้งานก็กดเห็นปะกดขึ้นกดลงขึ้นลงครับเห็นปะใช้งานได้แล้วครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ